ม่เยี่ยมหลายวันแล้วไม่ค่คยได้พูดกันไม่เคยได้ถามเพราะว่าวัดปะโพงมันแขกมากทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีโอกาสที่จะพูดโยมของใครพิธีาโน,ยาโ,นโยมของพิธียาโูมาเยี่ยมจากปารีสมาเยี่ยมหลายวันไปพักอยู่วัดปะโพงสามคืนแล้วก็จะมาพักอยู่ที่วัด ป่านานาชาติมีสามคืน,อ,นอีกสองคืนก็จะไปกันแล้วฉะนั้นจึงถือโอกาสมาดีใจเท่าที่อุตสาห์พยายามมาเยี่ยมวัดหน้องปง่าพงแล้วก็มีโอกาสมาเยี่ยมลูกพระลูกชายด้วยอืมแต่ก็ดีใจแต่ก็ไม่มีอะไรจะฝาก วัตถุสิ่งของอะไรคงอยู่ประรีตคงจะมากแล้วเยอะแยะแล้ววัตถุแต่ธรรมะดูจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ที่จะบำรุงจิตใจของเราให้สงบปประงับนี้ไม่ค่อยจะมีที่อจะมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้วมีแต่เรื่องจะทำให้จิตเรายุ่งยากลำบากวุ่นวายตลอดการตลอดเวลา ที่จะมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้วรู้สึกว่าเมืองปารีสท,ที่อยู่นั้นจเจริญด้วยวัตถุหลายอย่างเป็นกามมารมมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีปุตตะธรภภรมารมเป็นที่ยั่วยวนของบุคคลที่ไม่รู้จักธรรมะให้มีความวุ่นวายมากมฉะนั้นบัดนี้ขอฝากธรรมะ ซึ่งไปปฏิบัติอยู่กรุงปารีสเมื่อจากอาวัดหลองปู่พงและวัดนานาชาติไปแล้วคือธรรมะธรรมะนี้จะแปลไปด้วยเด็เอาเลยนี่นะเอเอาเลยไม่ไม่สะดวกนะธรรมะนี้ เป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งจะตัดปัญหาความยุ่งยากลำบากในใจของมนุษย์ทั้งหลายให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกวว่ามันจะหมดไปสภาพอันนั้นเรียกว่าธรรมะที่นี่เราควรจะศึกษาเอาไปศึกษาประจำวัน เอาศึกษาเอาธรรมะนี่ไปศึกษาประจำชีวิตเนี่ยไปไปประจำวันเมื่อมีอารมณ์อันไดมากระทบกระทั่งเกิดขึ้นจะได้แก้ปัญหาจะได้เฉลยมันเพราะว่าปัญหานี้ทุกคนไม่หมายถึงแต่เมืองไทยเมืองนอกทุกแห่ง ถ้าคนไม่รู้จักแก้ปัญหาแล้ว,วก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนเป็นธรรมดาอืมฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมีว้ทางที่จะแก้ไขมันคือปัญญาสร้างปัญญาอบรมปัญญาคือทำปัญญาให้เกิดขึ้นจาก,กจิตใจของเราสำหรับข้อประพฤติธปฏิบัตินั้น ก็ไม่มีอะไรอื่นไกลที่อยู่ในตัวของเรานี่เองมีกายกับใจคนเมืองนอกก็เหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกันมีกายกับใจเป็นคนวุ่นวายเป็นผู้วุ่นวายเป็นผู้จงบงประงับก็คือกายกับใจไอ้ความเป็นจริงนั้นไอ้ใจของเรานั้น มันเป็นปกติอยู่เช่นว่าน้ำฝนเปรียบมือน,น้ำฝนมันเป็นน้ำที่สะอาดมันจะมีความใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นปกติถ้าหากวัดเอาสีเขียวใส่เข้าไปสีเหลืองใส่เข้าไปน้ำมันก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวไป อันนี้ก็เหมือนกันแผนนั้นจินตเรานี้ก็เหมือนกันแผนนั้นเมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบายเมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจแล้วใจนั่นก็ไม่สบายใจนั่นก็ขุ่นมัวเหมือนกันกันกบน้ำที่สูกสีเหลืองมันก็เหลืองไปถูกสีดำมันก็ดำไปถูกสีเขียวมันก็เขียวไป มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยไอ้ความเป็นจริงนั้นน้ำที่มันเขียวมันเหลืองนั่นปกติของมันมันเป็นน้ำใสสะอาดคือน้ำฝนเป็นปกติของจิตจิตของเรานี่จิตของเรานี้คนว,วันกาันฉันั้นเป็นจิตที่ใสสะอาดเป็นจิตที่มีปกติไม่วุ่นวายที่มันจะวุ่นวายนั้นเพราะมันเป็นไปนกับอารมณ์มันหลงอารมณ์ พูดจะเห็นชัดเดี๋ยวนี้ที่เรานั่งอยู่ในป่าที่มีความสงบนี่เหมือนกันกบใบไม้ใบไม้ถ้าไม่มีลมมาพัดมันก็นิ่งสงบระงับอยู่ถ้ามีลมมาพัดไปมันก็ปวดแปลงไปตามเรื่องของลมจิตใจนี้ส่วนมือนกันฉันนั้นถ้าอารมณ์มาถูกมันก็ปวดแปลงไปตามอารมณ์ ยิ่งร่ไม่รู้เรื่องของธรรมะแล้วก็ยิ่งปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของเรื่อยไปอารมณ์สุขก็ปล่อยไปอารมณ์ทุกข์ก็ปล่อยไปวุ่นวายเรื่อยไปจนกว่าชาวมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นโลกประสาทเพราะไม่รู้เรื่องอมอืปล่อยไปตามอารมณ์ไม่รู้จักตามรักษาจิตของเจ้าของเมื่อจิตของเรานี้เมื่อไม่ไม,ไม่เมื่อไม่มีใครตามรักษามัน เมื่อไม่มีใครรักษามันก็เหมือนคนคนคนหนึ่งซึ่งปราศสักพ่อแม่ที่ดูแลก็เป็นคนอนาถาคนอนาถานั้นก็ขาดที่พึ่งคนขาดที่พึ่งก็เป็นทุกข์จิตนี้เุวมรนกันฉันนั้นถ้าว่าขาดการโอกรมบ่มนิสยัยทำความเห็นในถูกต้องแล้วจิตนี้ก็ลำบากมากฉันนั้นฉะนั้นการการะทำให้จิต จะงูประงับนั้นในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าการกระทำกรรมมฐานกรรมาฐานนี้ฐานะมันเป็นที่ตั้งกรรม,มะคือการงานที่เราจะต้องทำขึ้นใ้มีเช่นว่ากายเราเป็นส่วนหนึ่งจิตเหล่านี้ก็มีส่วน,นสองอย่างเท่านั้นเนี่ยกายนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นรูปธรรม ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของเรานามธรรมนั้นเป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งไม่มีรูปมองเห็นด้วยตาไม่ได้แต่เป็นของมีอยู่เมื่อรวมตามภาษาสามัญระดับกายกับใจกายมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อจิตมองเห็นด้วยตาในคือตาใจมีอยู่สองอย่างท่านี้มันบุญวายกัน มิฉะนั้นการฝึกจิตที่จะฝากโยมในวันนี้ก็คือเรื่องกรรมฐานนี่เองที่จะฝากให้ไปฝึกจิตเอาจิตนี้พิจารณากายเอาจิตนี้พิจารณากายาจิตนี้คืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรมันถูกสมมุติว่าคือ,วค,อความรู้สึกผู้ที่รู้สึกรับอารมณ์ ผู้ที่รับรู้อารมณ์ทั้งหลายในที่นี้เรียกว่าจิตใครเป็นคนรับรู้คนนั่นถูกเขาเรียกว่าจิตรับรู้อารมณ์อารมณ์ที่สุขบ้างอารมณ์ทุกบ้างอารมณ์ดีใจบ้างอารมณ์เสียใจบ้างใครเป็นภาระที่จะรับรู้อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้นตั้งแ่หัจิตแต่ปัจจุบันนี้จิตก็ยังมี เช่นอาตมาพูดให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้จิตก็รับรู้ว่าพูดอย่างไรมันเข้าไปทางหูก็รู้ว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างไรก็รู้จักอย่างนั่นอยู่ผู้รับรู้อันนี้เรียกว่าจิตจิตนี้ไม่มีตัวจิตในี่ม่มีตนจิตนี้ไม่มีรูปจิตนี้เป็นผู้รับรู้อารมณ์เท่านั้นมไม่ใช่อื่นนี่เรียกว่าจิต จิตตัวนี้เนี่ยถ้าหากเราสั่งสอนจิตอันนี้ให้มีความเห็นที่ถูกต้องดีแล้วจิตนี้ก็จะไม่มีปัญหาจิตนี้ก็จะสบายจิตมันก็เป็นจิตอารมณ์มันก็เป็นอารมณ์อารมณ์ไม่เป็นจิตจิตไม่เป็นอารมณ์ที่เราจะมาพิจารณาจิตกับอารมณ์นี้ให้เห็นชัดอยู่ในจิตของเจ้าของนี้แล้วอะจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ ที่จอต่อมาสองอย่างนี้มากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกทางจิตดีบ้างชั่วบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างสารพัดอย่างที่นี่เมื่อเราไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ก็ทำจิตของเราให้ยุ่งการจะทำจิตให้เป็นรากฐานก็คือกรรมาฐานลมหายใจเข้าออก เป็นรากฐานเรียกว่าอนาปานสติอนาปานสตินี้คือลมลมหายใจเข้าลมหายใจออกอืเรียกว่าลมอนาปานสติทีนี้จะยกอารมณ์นี้เป็นกรรมฐานเป็นอารมณ์ให้รู้จักให้รู้จักการกระทำกรรมฐานเพราะว่าอย่างอื่นมากมาย หลายอย่างมันก็ยากากําบักเอารมนี่ดีกวา่าเพราะว่ารมนี้เป็นมงกุฎธ,ธรรมฐานตั้งแต่ขั้งยึดดำบรรมาแล้วเรานั่งสมาธิตอนเรามีโอกาสดีๆรเราพอไปนั่งสมาธิกำหนดเอามือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้า,ายจะตั้งกายให้มันตรงแล้วก็นึกในจิตของเจ้าของว่าบัดนี้ เราจะวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดไปไม่เอาอะไรมาเป็นเครื่องกังวลปล่อยจะมีธุระอะไรมากมายก็ปล่อยทิ้งในเวลานั้นสอนอิตของเจ้าของว่าบัดนี้เราจะกำหนดตามรมอน,นี้ให้มีความรู้สึกอยู่แต่รมอย่างเดียวนี้แล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก การกำหนดลมหายใจนั้นอย่าให้มันยาวเดี๋ยอย่าให้มันสั้นอย่าให้มันค่อยอย่าให้มันแรงให้มันพอดีพอดีสติคือความะระลึกได้สจมปัสัญญะคือความรู้ตัวอันเกิดขึ้นจากจิตนั่นแหละให้รู้ว่าลมออกให้รู้ว่าลมเข้าสบายไม่ต้องนึกอะไรไม่ต้องคิดไปโน้นไม่ต้องคิดไปนี่ในเวลาปัจจุบันนี้ เรามีความรู้สึกว่าบัดนี้เรามีหน้าที่ที่จะกำหนดลมเข้าออกอย่างเดียวไม่มีที่หน้าที่จะคิดไปอย่างอื่นในปัจจุบันนี้แต่๋ก็กำหนดลมหายใจออกเดีก็หายใจเข้าแล้วกำหนดสติความระลึกได้ตามกไปสัมปชัญญะความรู้ตัวว่าบัดนี้เรามีลมหายใจอยู่เมื่อลมเข้าไปท้งแรกต้นลมอยู่ปลายจมูกนี้ กลางลมอยู่หะไทยคือหัวใจปลายลมอยู่สะดือนี่เมื่อหายใจออกมาต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หะไทยปลายลมอยู่จมูกเมื่อลมหายใจเข้าไปต้นลมอยู่ปลายจมูกกลางลมอยู่หะไทยปลายลมอยู่สะดืออย่างนี้ ให้รู้สึกอย่างนี้ต้นลมหนึ่งจมูกสองหัตถยสามสะดือเด้กก็หนึ่งสะดือสองหัตถยสามจมูกกำหนดสามการน,นี้หายความกังวลทุกอย่างไม่ต้องคิดเรื่องอื่นใลยกำหนดลมงนั่งกำหนดต่อไปให้รู้จักต้นดมกลางดมปลายดมต้นดมกลางดมปลายดมสมมุติ วางที่จิตใจของเรานั้นมันจะวิตกขึ้นมาอย่างอื่นคือยกเรื่องเราเรศต่างๆขึ้นมาเป็นตัวยกรมนี่ขึ้นมาเป็นอารมณ์อ่ะไอ้จิตนั้นมันก็จะเป็นวิจาร์ณคือการพินิจพิจารณาคลุกคลีไปตามอารมณ์อยู่เรื่อยๆไปทำอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดการตลอดเวลาต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จัก ปลายลมปรู้จักสม่ำเสมอแล้วตอนนั้นไปจิตของเรานั้นจะมีความรู้สึกต้นลมกลางลมปลายลมอยู่ตลอดเวลาเมื่อทําไปทําไปเช่นนี้จิตมุตุตาควรแก่การงานกายก็เป็นมุตูตาควรแก่การงาน คือการขบเมื่อยทั้งหลายนี่มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆไปกายมันก็จะเบาขึ้นจิตตันงกระรวมเข้ารวมหายใจกรละเอียดเข้าน้อยลงน้อยลงสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนอยู่กับจิตนี้เองเราทําแบบนี้ไปต่อไปด้วย,วยไปจนวกว่าจิตนี้มันจะสงบระงับลงเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคือ จิตนี้มันจะฟักไฟอยู่กับลมนี้มันไม่แยกไปที่อื่นสบายไม่วุ่นวายต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมนี่ก็รู้จักเมื่อรู้จักเช่นนี้เราก็กำหน,นดอยู่เสมอเมื่อจิตสงบระงับแล้วเราจะรู้อยู่แต่ปลายลมต้นลมนี่ก็ได้ไม่ต้องตามลงไปเอาแต่ปลายจมูกเรามันออกเดี๋ยวก็มันเข้ามันออก มันก็ไม่ต้องตามมันลงไปก็ได้เมื่อจิตสงบระงับแล้วอันนี้เรียกว่าทำจิตของเราในจุนจิตของเราสบายสงบความสงบ,บของจิตเกิดขึ้นเนะี่ยให้หยุดจิตนี้เดียวหยุดอยู่กับอารมณ์หนึ่งจิตเป็นหนึ่งจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจเข้าออกตลอดไปนี่การกระทําจิตเช่นนี้เรียกว่า ทำจิตให้สงบเดี๋ยวทำจิตให้เกิดปัญญาออันนี้เรียกว่าเป็นเบื้องต้นเป็นรากฐานของกรรมาฐานอันนี้ให้พยายามทำทุกวันทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดการตลอดเลลวลาอันนี้เรียกว่าการภาวนา การภาวนานี้เอมีหลายประการเหมือนกันในอิริยาบถท,ทั้งสีมดเลยไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนอยู่ก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้ขอเท่ว่าเรามีสติคำนดอยู่เสมอเลยว่าวัดนี้จิตใจเราอยู่ในลักษณะอย่างไรมีอารมณ์อะไรเป็นอยู่จิตเป็นสุขไหมจิตเป็นทุกข์ไหม วายไหมจิตสงบไหมให้เรารู้เห็นอยู่อย่างนี้อมหมายความว่าให้รู้จากความผิดชอบในเรื่องจิตของเราอยู่ตลอดการตลอดเวลานี้เรียกว่าการทําจิตของเราให้สงบเมื่อจิตสงบแล้วนะปัญญามันจะเกิดปัญญามันจะรู้ปัญญามันจะเห็นอืม,อม เมื่อจิตสงบแล้วเอาจิตที่มันสงบนี้พิจารณาพิจารณาหรือพิจารณากรรมฐานคือร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะลงไปหาปลายเท้าตั้งแต่ปลายเท้าเป็นมหาศีรษะเอาจิตที่สงบเลยพิจารณากลับไปกลับมาอยู่ด้วยให้เห็นเกสาโลมานะขาตันตาตาจเป็นกรรมฐานนี้ว่ะให้เห็นว่า รูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินแล้วมีน้ำแล้กก็มีไฟแล้วก็มีลมกลุก่ม,มทั้งสีง่กลุ่มนี้ท่านเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตดดุลมมาประชุมกันเข้าเรียกว่ามนุษย์เรียกว่าจัด พระบรมศาสดาท่านสอนว่าอันนี้สักว่าจะธาตุต่นั้นคือดินอวัยวะร่างกายเรานี่สิ่งที่เคลื่อนแข็งทั้งหลายมันเป็นดินเป็นธาตุดินสิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปอยู่ในร่างกายเรานี่ท่ทานเรียกว่าธาตุน้ำลมพัดขึ้นบงบนลงเบงื้องต่ำนี้ท่านปริวัติธาตุลมความร้อนอบอุ่นในร่างกายทั้งหมดนี้ก็ท่ทานเรียวาธาตุไฟ ที่นี่คนคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วก็มีสี่ประการเท่านั้นคือมีดินมีน้ำมีไฟมีลมสัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มีอะไรไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มีเขมีนไม่มียวนไม่มีเล่าไม่มีไม่มีใครมีดินมีน้ำมีไฟมีลมเท่านี้เป็นอยู่ที่นี่ยึงสมมุติว่า เป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมาในความพิจิงก็เเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้วว่ไม่มีอะไรก็ดินก็ดีน้ําก็ดีไฟก็ดีลมก็เรียกว่ามนุษย์นี้เประกอบไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาคือเป็นของไม่แน่ยืนเป็นของไม่ยางยืนเป็นของแม่แนนอนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ชั้นี้ไม่ยังยือนอยู่กับที่ แม้แต่ว่าร่างกายของเราก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเลยทีเดียวเปลี่ยนไปผมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปหนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยนไปหมดถึงแม้ว่าจิตใจของเรานี่คือมันตันมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาสารพัดอย่างเต็มมันจะคิดไปบางทีคิดขาตัวตายกันเลย บางทีคิดสุขก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้สารพัดอย่างอันนี้ก็ไม่แน่นอนถ้าเราไม่มีปัญญาแล้วก็ไปเชื่อจิตของเราดวงเดียวนี้มันก็โกหกเราเรื่อยไปเป็นเป็นทุกข์บั่งเป็นสุขบั่งสลับขัดซ้อนกันไปนี่เดี๋ยวจิตนี้มันก็เป็นของไม่แน่นอนกายนี้ก็เป็นของไม่แน่นอนรวมแลวเป็นอนิจจังรวมเลวเป็นทุกขังรวมเลวเป็นอนตัตตา สิ่งทั้งหลายนี้พระบรม,มครูของเราท่านจึงว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเดียวกว่าธาตุคือดินน้ำไฟลมธนันเอ,อันนี้เรื่องการพิจรารณาเอาจิตมาพิจารณา้มันเห็นชัดงลดงไปแล้วเมื่อมาเห็นชัดลงไปแล้วอุปทานที่ถอนว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้าง เราชั่วบ้างเราทุกบ้างเรามีบ้างเราอะไรอะไรบ้างหลายๆอย่างนี่มันก็ถอนไปถอนไปเห็นสภาวะอันเดียวกันเห็นมนุษย์สัตว์ทางหลายเป็นอันเดียวกันเห็นไทยเป็นอันเดียวกันกับฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นดินเดียวกันกับไทยสารพัดอย่างมันเป็นธาตุเท่านั้นคือเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นดมเมื่อจิตตัวเห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปาทานความยึดมั่นความถือมั่น ออกจากจิตใจของเจ้าของเมื่อพินาเห็นอนิจจังถูกขังนาตาอะไรตัวเราก็ไม่มีสัตว์ไม่มีแล้วเมื่อ็นหน้าสังเวชถอนอุปทานออกแล้วอืถอนอุปทานออกไม่ก็ไปยึดว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว,ว่าเป็นเราว่าเป็นเขาสารพัดอย่างอจิตนะใจเห็นเช่นนี้มกัเกิดนิพิทาความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดคือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาตาแล้วจิตใจเราคอยจุดจิตใจเราก็เป็นธรรมะราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหก็ดีมันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกทีทุกทีทกทพ้นี่สุดเลือดะต่มคือจิตนี้เป็นอยู่เท่านั้นอันนี้เรียกว่าการทำกรรมฐานฉะนั้นอนี้จริงจะขอฝากโยม เอาไปพิจิศปิจารณาเอาไปศึกษา,าประจําวันประจําชีวิตของโยมแม่มารับธรรมะโอวาทคําสั่งสอนไปจากมาจากวัดนงประพงหรือวัฒนาชาติแล้วอันนี้เป็นมรรกถูกทอดนี่ละโยมมาคราวนี้นะ่ะพระทั้งหมดทางระลูกชายน้ยทางพระอาจารย์ทั้งหลายด้วย แต่พขาเอาธรรมะนี่ฝากเอาไปพิจารณาใจเราก็จะสบายต่อไปนี่ใจก็ไม่วุ่นวายใจก็สงบสงับกายวุ่นวายก็ช่างมันใจไม่วุ่นวายเขาวุ่นวายในโลกเราไม่วุ่นวายถึงแม้ความวุ่นวายจะในเมืองนอกมากเราก็ไม่ต้องวุ่นวายพอ้อจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมแล้วอันนี้เป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้องมีฉะนั้นจงจำเอาไปพิจิศติเรณาอ่า